เออ
อย่าเล่นใกล้มากนะคะ
หลังจากที่ วิ่งมาสักพักนี่ปวดแขนปวดขาหมด โอ้ในที่สุด ในที่สุดโอ้ใส่ชุดคอสเพลย์ไปให้คนอื่นดูนี่มันเหงื่อแตกจน ดูดิเมคอัพของฉันหหายไปหนึ่งข้างเลย แต่ไม่เป็นไรโชคดีที่ฉันพกเครื่องสำอางมาติดตัวมาด้วย เออ โอ้ยฉันลืมสีดำไว้ แต่ไม่เป็นไรหรอก เข้าห้องน้ำแป๊บนึงคงไม่เป็นไรหรอกอุ้ย โอ้ย ปัสสาวะจะหลุดออกจะตายออกมาแล้วเนี่ยปวดอุจจาระอีกโอ้ยสงสัยจะ โอ้ยอุนจิออกจะมาอาจจะมาแล้วมั้งเนี่ย เรื่องนี้ห้ามดูตอนกินข้าวนะ โอ้ยจะจะจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่ต้องมาพูดแล้วล่ะเข้าห้องกลับบ้านเข้าเร็ว เอ้ามีคนอยู่เหรอเออ เข้าไปก่อนกันโอ้ย ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมอย่าเข้ามานะถ้า เดี๋ยวพ่อมานะฉันเข้าห้องน้ำอยู่เข้าไปก่อนกันโอเค โอ้ยเอาไป ห้องน้ำใส่คงคงไม่เป็นไรมั้งนะ ห้องน้ำใส่คงไม่เป็นไรเปล่าเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ยขอโทษนะ โอเคถึงหน้าแต่หน้าเราของทำไม่เป็นไรนะโชคดีที่พบเมคอัพมาหนึ่งอัน แต่อย่างน้อยได้ ที่ไม่เขียนคิ้วนั้นน่ะก็เอามาติดตัวพอดีเป็นสีดำแต่ว่าฉันทนไม่ไหวแล้ว อ่า ไม่ไหวแล้ว วิ อี ฮุดดี้ซาโคหลุดออกมาพอดี โอ้อุจจาระแตก โอ้อา นี่เป็นวันที่เจของฉันนะ อายจังมา โอ้ ก็จบไปแล้วนะเมื่อกี้ เวลา สำหรับที่คนเห็นไปเมื่อกี้นั่นคือการเข้าห้องน้ำที่นานที่สุดเออ ก็คือแบบว่านะโอเค คือแบบว่าก่อนเข้าห้องน้ำนาน คุณเคยมีประสบการณ์เข้าห้องน้ำนานไหม เออฉันไม่ได้เข้าห้องน้ำนานนะแค่ต้องรออาบน้ำมันนานมากมันเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในโลกของฉัน รู้อะไรไหมอ่ะคืออันที่อันนี้ skin ใหม่ที่แต่งเองนะสตีเวล นะแค่ตรงตรงเนี้ยหายไปหนึ่งจุดแต่แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ skin ก็เงี้ยเป็น bug อ่ะ เราจะมาเล่าเรื่องนี้นะ คือการเข้าห้องน้ำนานน่ะจะได้ คิดเรื่องเกี่ยวกับ ว่าจะทำอะไรดีนะ แต่ว่าคุณต้องให้คนอื่นนั้นได้เข้ามั่ง เราควรเห็นแต่ใจ ของเขานะ เข้าใจล่ะ รู้อะไรไหม เข้าใจนะ เอาล่ะ การเข้าห้องน้ำนาน มันเป็นสิ่งที่แย่ใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ ถ้าเราเป็นคุณในมุมมองของเราอ่ะ มันก็ โอ้ เหมือนอย่างที่คุณเห็นเมื่อกี้ นะ อุนจิแตก แต่ว่า ไม่มี ไม่มีลืมเอาบล็อกมาก็เลยใช้นี่แทนอ่ะ หลังจากนั้นให้การรวบรวมอ่ะ คือ เออ ใช่เหอะ ก็มัน มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในการอื้อแตก คือ ใช่ มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายสุดๆสำหรับของคนที่ไม่ได้เข้าห้องน้ำนี่แหละ เข้าใจไหม มันแย่ที่สุด เข้าใจนะ เอาอ่าเราเพียงเท่านี้ เราแค่จะมาให้คุณรู้ว่าคุณเคยมีประสบการณ์ในการเจอคำจับนี้หรือเปล่า อันนี้เราเลือกสตีเวลในแบบโมโหจนกลายร่างอย่างนี้นะ เข้าใจนะ เธออาจจะไม่เหมือนแต่ก็พยายามแล้ว คุณทราบหรือไม่ ก็ยังกดไลค์กดแชร์ใครได้หน้า skin นี้ อย่าลืมไปโหลดเลยนะ ที่แอปนี้ล่ะ ตรง เนี้ย เห็นไหม ตรงรูปผู้หญิง แต่ถ้าเกิดคุณไม่ถูกใจ คุณก็กดลงไปข้างในแอปนี้นะ นี่แอปแต่งตัว อันนี้คือ skin ที่โหลดมาได้ ส่วนอันนี้สตีเว่นเนี่ยเขียนไม่เป็นก็เลยเขียนจุดๆๆแต่ว่ามันไม่ลงอะดิ นี่นะ กดแล้วแต่โฆษณามาเพียบเลย คุณเบื่อโฆษณานี้ไหม ใช่ เบื่อเหมือนกัน โอ้ยเอาออกไป รายงาน อืม โฆษณาหลายครั้งพอแล้ว ก็อย่างที่พูดนั่นแหละ อันนี้ ได้มานะเห็นไหม คือไม่รู้ว่าจะทำเป็นผมเปียของสตีเวลยังไง ที่เป็นแบบเออช่างเถอะงั้นจบไปแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย